สวัสดีทุกคน ถ้าใครกำลังดวงตก ดวงไม่ดี หรือว่ากำลังจะสอบเข้ารับราชการล่ะก็ห้ามพลาดคลิปนี้กันเลยนะ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆจากช่องนกเดินทางกันด้วยล่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ วัดอินทารามวรวิหาร วัดดีย่านฝั่งธนกันเลยนะ วัดเนี้ยเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร ซึ่งที่เนี่ยองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเคยมาทรงผนวชและมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ด้วยนะทุกคน ซึ่งเดิมสมัยกรุงศรีอยุธยาเรียกวัดนี้ว่าวัดบางยี่เรือนอก เป็นวัดลาดขนาดเล็ก ต่อมาเมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานี ก็เลยสถาปนาที่นี่ขึ้นเป็นพระอารามหลวง ครั้นเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเสด็จสวรรคต ก็ได้นำพระบรมศพมาฝังไว้ณบริเวณพระอุโบสถหลังใหม่ปัจจุบันก่อนฌาปนกิจพระบรมศพด้วยแหละ สำหรับจุดนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่ทุกคนมาถึงมากราบไหว้สักการะขอพร โดยที่จะถวายเชี่ยนหมาก พวงมาลัย แล้วก็หญ้าก่อนที่จะเข้าไปยังพระวิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้านใน ด้านในจะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อดำ แล้วก็ยังมีตั่งที่สมัยองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาประทับอยู่ที่นี่ ตั้งไว้ให้คนมากราบไหว้บูชาขอพรกันด้วย รวมไปถึงพระพุทธรูปสมัยที่พระองค์ยังทรงผนวชก็ยังมีประดิษฐานอยู่ด้านในวิหารแห่งนี้ ถ้าใครรู้สึกติดขัด หน้าที่การงานไม่ดี ดวงตก ก็มากราบขอพรที่พระแท่นตรงนี้ได้ โดยที่สามารถยกพระดาบขององค์พระสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อขอพรให้เอาชนะอุปสรรคศัตรูได้ด้วยนะ ตามกันมาต่อเลย จากตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปกราบองค์พระพุทธชินวรที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถหลังใหม่ รวมไปถึงพระพุทธเนรมิตไสยาสน์ที่ตะแคงซ้าย พระปางประชุมเพลิงวันอัฐมีบูชา แล้วก็พระปางไสยาสน์ตะแคงขวาที่ประดิษฐานอยู่ในกุฏิมหาอุดกันต่อ จะได้เสริมโชคลาภขอพรให้เฮงๆปังๆกันทั่วหน้าเลยนะทุกคน ก่อนที่เราจะไปยังแต่ละจุด เดี๋ยวเรามาเล่าประวัติคร่าวๆกันให้ทุกคนได้ฟังกันดีกว่า พระพุทธชินวรที่เป็นพระประธานประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถหลังใหม่ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัย สร้างจากเนื้อโลหะผสมทองคำ ได้อัญเชิญมาจากเมืองสุโขทัย สมัยรัชกาลที่สาม โดยพระยาศรีสหเทพหรือทองเพ็งนั่นเอง เรามาต่อกันที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกคนที่มาที่วัดอินทารามแล้ว ควรจะต้องแวะมากราบไหว้ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว นั่นก็คือโบสถ์มหาอุด ตามความเชื่อของคนไทย เชื่อว่าโบสถ์มหาอุดด้วยความที่มีประตูเข้าออกแค่ทางเดียว ไม่มีหน้าต่าง หากใครที่ดวงไม่ดี ดวงตก ชีวิตมีอุปสรรค ติดขัด หรือรู้สึกว่ามีโชคร้ายเข้ามาในแต่ละวัน ถ้าได้เข้ามาในโบสถ์มหาอุดแล้ว ก็ถือเป็นการนำเอาสิ่งที่ไม่ดี สิ่งร้ายๆในชีวิต ทิ้งเอาไว้ในโบสถ์ ไม่ต้องนำกลับออกไป นอกจากนั้นแล้ว การได้เข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในโบสถ์มหาอุด ก็ยังถือเป็นการนำเอาเรื่องดีๆ กลับออกไปในชีวิต ใครต้องการโชคลาภ ใครต้องการหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้า ก็ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในโบสถ์มหาอุดได้เลย และเราจะบอกเพื่อนๆว่า ความมหัศจรรย์ Unseen Thailand ของวัดอินทารามแห่งนี้ ก็คือที่นี่รวมเอาโบสถ์มหาอุดไว้ที่เดียวถึงสี่หลังด้วยกัน ยิ่งไปกว่านั้นนะทุกคน ก็คือโบสถ์มหาอุดที่นี่ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธเนรมิตไสยาสน์ปางยมกปาฏิหาริย์หรือปางนอนตะแคงซ้าย ซึ่งในประเทศไทยอ่ะค้นพบได้น้อยมาก มีแค่แปดองค์เท่านั้นเอง นอกจากนั้นแล้ว โบสถ์มหาอุดหนึ่งหลังนั้นยังมีพระปางประชุมเพลิง วันอัฐมีบูชาประดิษฐานอยู่ด้วย ซึ่งปางนี้เองก็ถือว่าเป็นปางที่หาชมได้ค่อนข้างยากในประเทศไทย ส่วนใหญ่ก็จะประดิษฐานอยู่ในวัดเก่าแก่บางแห่ง โดยในกรุงเทพอ่ะจะมีอยู่แค่สามวัด คือวัดอินทารามวรวิหาร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม แล้วก็วัดเอี่ยมวรนุชเท่านั้นเองนะทุกคน เห็นไหม Unseen Thailand สุดๆ ถ้าใครไม่มากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ไม่มาขอพรที่วัดอินทารามวรวิหารแห่งนี้ ถือว่าพลาดมากๆเลยนะทุกคน เราขอเล่าประวัติแล้วก็ความเชื่อในเรื่องของพระพุทธรูป ปางไสยาสน์เนรมิต ปางยมกปาฏิหาริย์ ให้ทุกคนรู้คร่าวๆกันก่อนละกันนะ ปางเนี้ยแสดงถึงการที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ ซึ่งยมกเนี่ยแปลว่าคู่ เป็นปาฏิหาริย์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงที่เมืองสาวัตถี เพื่อข่มพวกเดรัจฉี มีการเนรมิตพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง ในอิริยาบถต่างๆ เช่นนั่ง ยืน เดิน เป็นการแสดงปาฏิหาริย์เป็นคู่ๆ เช่น เนรมิตน้ำ แล้วก็ไฟออกจากพระวรกายสลับกันไป แล้วก็ยังมีการเนรมิตพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง ในพระอิริยาบถต่างๆ เพื่อแสดงธรรม แล้วก็โต้ตอบกับพระพุทธรูปเนรมิตพระองค์เอง โดยความเชื่อในเรื่องของพระปางนอนตะแคงซ้ายเชื่อกันว่า มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ในการกลับดวง ช่วยคนที่ดวงไม่ดีหรือมีปัญหากลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น ใครได้กราบไหว้บูชาก็จะสามารถเพิ่มพูนอิทธิฤทธิ์แล้วก็พลังให้สำเร็จ แล้วก็ขจัดในสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีที่เราประสบพบเจอในแต่ละวันให้มลายหายสิ้นไป เรามาต่อกันที่อีกปางหนึ่งที่มีความสำคัญแล้วก็พบกันได้ยาก นั่นก็คือปางประชุมเพลิงหรือปางถวายพระเพลิงกันเลยนะทุกคน ในเรื่องของที่มาก็คือ เล่ากันว่าก่อนที่พระพุทธเจ้าจะดับขันธ์ปรินิพพานไป ท่านได้ทรงตั้งจิตอธิษฐานว่าเพลิงจะลุกไหม้ก็ต่อเมื่อพระมหากัสสปะได้เดินทางมาถึงก่อน เมื่อหลังจากปรินิพพานไปแล้ว เจ็ดวัน เหล่ากษัตริย์แห่งเมืองกุสินารา ก็ได้เชิญพระบรมศพขึ้นสู่จิตกาธานไม้หอมเพื่อถวายพระเพลิง แต่ยังทำยังไงก็ไม่สามารถจุดไฟให้ติดได้ จนกระทั่งรุ่งขึ้น เมื่อพระมหากัสสปะเดินทางมาถึง ก็ได้เข้าไปถวายบังคมพระบรมศพ ทำให้พระยุคลบาทหรือพระบาทของพระพุทธเจ้าเนี่ยยื่นออกมาจากหีบพระศพ และไฟก็ลุกไหม้ขึ้นเองอย่างมหัศจรรย์ นอกจากนั้นแล้ว เชื่อกันว่าอานิสงส์ของการดั้นด้นไปกราบไหว้พระปางนี้ จะทำให้เราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุข ถ้าเกิดชาติใดภพใดอ่ะจะทำให้เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษเหนือกว่ามนุษย์คนอื่นๆได้เลยนะทุกคน เห็นไหมน่าอัศจรรย์ใจจริงๆ นอกจากนี้แล้วภายในวัดอินทารามวรวิหารแห่งนี้ ยังมีพระพุทธบาทจำลองประดิษฐานอยู่ในโบสถ์มหาอุดด้วยนะทุกคน ถ้าใครได้มากราบไหว้อะก็ถือเป็นการได้เสริมมงคลชีวิตให้กับตัวเองอีกทางหนึ่งด้วยนะ ถ้าไม่ได้นับรวมการที่เราจะมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณวัดอินทารามวรวิหารแห่งนี้แล้ว เราก็ยังสามารถมาเยี่ยมชมความงามของจิตรกรรมฝาผนังสมัยกรุงศรีอยุธยาที่ยังหลงเหลืออยู่ในอุโบสถในโบสถ์ให้เราได้ชมความงามกันอยู่ได้ด้วยนะทุกคนก่อนจะจากไปในวันนี้ เราจะมีทริคมีเคล็ดลับในการขอพรกับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชให้สำเร็จสมดังใจปรารถนามาฝากนะทุกคน นั่นก็คือ การที่ขอพรกับอนุสาวรีย์ของท่านตรงหน้าพระวิหาร แล้วบอกท่านว่าถ้าสิ่งใดที่ปรารถนาสำเร็จแล้วจะมาวิ่งรอบอนุสาวรีย์ของท่าน โดยลงท้ายด้วยเลขเก้า ไม่ว่าจะเป็น เก้า รอบ สิบเก้า รอบ หรือ เก้าสิบเก้า รอบก็ตาม โดยมีข้อแม้ว่าพรที่เราขอนั้นจะไม่ผิดศีลธรรม เป็นเรื่องที่สุจริต โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานรับราชการ จะต้องปฏิบัติด้วยความชอบธรรม ท่านก็จะดลบันดาลให้พรของเราสำเร็จได้อย่างโดยไว เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่าถ้าติดตามช่องของนกเดินทางเนี่ย จะต้องมีอะไรดีๆมาฝากนะทุกคน เพราะฉะนั้นก่อนจะจากกันไปในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าใครมีข้อมูลดีๆ หรือคอมเมนต์ดีๆ ก็บอกกันไว้ในคลิปนี้ได้นะ เผื่อว่าเราอ่ะจะได้เอาไปปรับปรุงในคลิปหน้าหรือคลิปถัดๆไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน คลิปหน้าเราจะพาไปมูที่ไหน อย่าลืมมาติดตามกันนะ บ๊ายบาย โชคดีนะคะ